ก็สวัสดีครับทุกคนครับผมดูนะครับกลับมาอีกครั้งการเล่น วันนี้เล่นเรื่อง What the Golf นะเพราะว่า <coughs> จากเสียงพอก็เดาได้ใช่ไหมว่าเสียงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คือจริงๆไม่สบายหนักมาก <laughs> ไข้ขึ้น แต่ก็ไม่ได้ประกาศไว้ก่อนว่าจะไม่ได้เล่น ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆเล่นอะไรที่มันไม่ใช่ ความเกรงมากก็ได้เล่นแบบ พอประมาณพอประมาณอะไรเงี้ยก็เลยกะจะเล่นนี่ไปนิดนึงแล้วกันนะไม่รู้วันนี้มันจะมีอันนี้อยู่เปล่า อ่ะ อะไร Friday for Fan เล่นหรือยังวะ อ๋อเล่นไปแล้วมั้ง โอเค ได้ง่ายอันนี้ง่าย ฟุตบอลง่าย <coughs> ก็ต้องขอโทษทุกคนเลยครับวันนี้ผมมาเล่น Rockman จริงๆอ่ะตอนแรกกะจะเล่น Rockman ให้มัน What the hell ตอนแรกว่าจะเล่น Rockman ให้มันรีบๆจะมันจบๆไปจะได้นั่นใช่ไหม <coughs> จะได้ให้ทันภาคสามออกพอดีอะไรเงี้ย แต่ดูสภาพวันนี้ไม่น่าไหวจริงว่ะถ้าเล่น Rockman แล้วนึกออกมา ถ้า tier ต่ำๆไม่เท่าไหร่นี่ tier มันสูงแล้วอ่ะผมไม่อยากเล่นตอนสภาพผมไม่ดีมันน่าเสียดาย ก็เลยเล่นนี่ดีกว่า เออ เล่นไปแล้วเว้ย อะไรไม่เอา มีอะไรอีกไหม ชูดีวอตเล่นไปแล้ว อะไรก็เล่นวันนี้เล่นขำๆเล่นขำๆเล่นสักประมาณแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวไปเพราะว่า ต้องคือจะเล่นเพื่อให้บอกสถานการณ์ว่าวันนี้ผมไม่สบายอะไรเงี้ยแต่ไม่อยากหายไปเลยแบบดื้อๆอันนี้อะไร 100% มีอะไรไม่ 100% ไหมวะ 100% หมดเลยว่ะ แต่นี่หายไปใน2อัน interesting ไอ้เข้าไปได้วะนี้ อ๋อเขาเรียกเราจะเข้าไปแล้วก็ได้ โอเคออกเล่นไปแล้ว โอเคไม่ใช่อย่างนั้น โอเค เล่นอันนี้อันเดียวแล้วไปละ <coughs> What the hell What เฮ้ยอย่ามึง คุณซีโอก่อนสวัสดีครับมาแล้ว3 seriously โอเค ก็พอไหวอยู่พอไหวอยู่ <coughs> อ่านไม่ทันว่ะ Black Blue Ball นี่เหรอ อ๋อ โอเค Let's New Black ไม่เข้าใจว่าจะหมายถึงอะไร <coughs> ชิบหายแล้วตอนนี้สภาพแค่ไปด่านต่อไปยังไปไม่ถูกเลยอะ ไหนนี้ What โอเค โอ้ย ก็นะ สบายอันนี้สบาย <coughs> อันนี้อะไรวะ Don't explode really ได้วะ ไอ้ยะ ไม่ถึง โอ้ต้อง explode ยากว่ะ ใจเย็นใจเย็นอ้าเกือบไปแล้วมึง ยากว่ะ ไอ้เชี่ยไม่ถึงเลย ระเบิดเต็มไปหมดกูเครียด นี่บอกว่าจะเล่นอะไรที่มันเบาๆสมองจะได้ไม่ต้องเครียดมากตอน นี่ เครียดกว่าเดิมบอกว่าวะ เฮ้ย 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 อย่า เยับ โอ้ โอเคโอเคโอเคต่อไป What อะไรวะ อยู่ๆกลายเป็นม้าเฉยเลยคืออะไรวะ คือต้องการอะไรจากเราวะเนี่ย <coughs> คืออะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่เก็ตจริง อ่า <coughs> เดี๋ยว ตอนนี้คิดลงนะเดี๋ยวว่าไอ้ม้าเนี่ย <coughs> มันจะไปตกกับพันธุ์อันไหน มันจะเล่นพันธุ์อันไหนอีก explosion expo horse เดี๋ยวมันต้องมีอะไรแน่ๆ มันไม่ใช่ดีๆแน่เกมเนี้ย <coughs> มันต้องมีอะไรแบบแฝงแน่ๆถึงเอาเป็นม้ามาเนี่ย <laughs> Very nice ไอ้อะ เออแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยตอนนี้ หืม Really? เฮ้ย เฮ้ยแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย โอเค <coughs> โอเค เฮ้ยอย่างนี้เจ๋งว่ะอย่างนี้ I see I see โอ้เพิ่งเล่นกันอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เล่น Mega Man หรอกครับวันนี้ <coughs> ไม่สบายครับก็เลย วันเลยมาข้ามมานี่ก่อนครับเพราะว่า วันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเล่นแป๊บเดียวแล้วไปคือจะมาเล่นให้เล่นให้เหมือนก็มาบอกข่าวแล้วว่าผมไม่สบายเฉย <coughs> Oh shit แต่พอเสร็จแล้วเนี่ย Oh my god <coughs> คือแป๊บเดียวผมก็จะไปแล้วแหละว่ายังไงความหมายอะ เดี๋ยวนะข้ามนี้ก่อน Yep yeah baby พาวัน โอเค โอเค ไม่รอด <coughs> เอา เดี๋ยวเด้งไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เราเล่นใน <coughs> มี quest ทำที9แล้วโอเค วันอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าผมคงหายแหละ <coughs> ผมจะพยายามทำตัวให้หายให้ภายในวันอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะได้เล่นกันยาวๆเลยวันอาทิตย์ อะไร ต้น explode โอเค โอ้โหแม่ง ตรงไหนไม่ลงมาลงตรงนี้โอเค ฮึบ Seriously? <coughs> ยากนะเนี่ย ฮึช อย่าเพิ่งถอยมาก่อน โอเค เบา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  เบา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  ฮึช โอเค <coughs> คืออย่างวันนี้ถ้าเล่น Rockman ไม่ทานรอดอ่ะแค่นี้ผมยังจะไม่ไหวเลยว่ะ ไปไม่ได้ต้องไปอีกทางหนึ่งโอเค โอเค โห อะไรวะ Egg come first เดี๋ยว Chicken come first โอ้โหแม่งอย่างนี้ด้วย เจ๋งว่ะ <coughs> พาทรีโอไข่น่าจะง่ายกว่า เชี่ย excellent ภาษานี้ยังไงต้องเป็นไข่ <coughs> Better the Sheep น่ารังเกียจจริง คือถ้า นั่นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้น ออก โอ้ ต้มก่อนใช่ไหม ต้มก่อนต้มก่อนต้มก่อนจะได้ไม่ไข่สุก เป็นไข่สุกก่อนไม่งั้นจะแตก ไอเดียแม่งอ่างฮา นี่อะไร อย่างนี้ก็ได้วะ ทาสี มึงคิดได้ไงวะต้องไข่สุกก่อนถึงจะดีได้เนี่ย Hard egg The flag โอ้โหไข่แตก ฮึด เฮเด็ก ปวดหัวจริงนี่ผม <coughs> อยากนึกดูหัวเราะเยอะ <coughs> เกมนี้ พาสี่ <laughs> โอเค ฮะ Ugly Duckling ไม่เอา โอ้ god ต้องเอาตัวที่ถูกต้องตัวเดียวใช่ไหม ฮะ โอ้ออกนอกจอก็ไม่ได้ด้วยว่ะ โอเค <coughs> ต้องล่อไปคันกัน ที่กินเฟรมออกนอกจอใช่ไหม เออ ฮะ อ๋อ โดนได้ไงวะเนี่ย โคตรมั่วเลย ไม่มีมั่วกว่านี้แล้ว <laughs> มึงเล่นกันอย่างเงี้ย <coughs> นั่นไง ได้ ไม่รู้แหละชนะคือชนะ เดี๋ยวถางหญ้าให้หมดกันตรงนี้แม่งเกะกะ เอาให้เกลี้ยง โอเค เกะกะแล้วเลิกไม่เกะกะแล้วไป เอาไปทีละตัวทีละตัว อ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้มา อะไร 12 second ลงมาเหอะวะลงมาเหอะ ปึ๊บ วู้ อันนี้อะไรคิดจะแฟลก นี่มันคิดอะไรของมันอยู่วะคนสร้างเนี่ย คนสร้างมันสร้างตอนที่สร้างด่านนี้ต้องใช้อะไรคิดอยู่วะเนี่ยฮะ ผมไม่เข้าใจเขาอ่ะ เข้าไปแล้ว เฮ้ยมันออกไปได้ไงวะ โอเค โอเคไม่รู้แหละ ถือว่าผ่าน <coughs> ไม่รู้แหละผ่านก็คือผ่านเว้ย What What the hell คืออะไรวะ พาศูนย์ ก็คือก็ต้องรอมันจนแบบ <coughs> โชคดีเองใช่ไหมเนี่ย Really? <laughs> มึงทำให้กูทรมานชิบหายเกบ้านี่ อัพ เฟลเอาใหม่ สีฟ้าไปไกลๆก่อน no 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 ไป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  ไม่เข้าไว้เข้าไว้สิเข้าสิวะ เข้าสิวะ อุตส่าห์แยกสีแดงมาอันเดียวแล้วแท้ๆ yes oh my god เหนื่อยมากอะอันเนี้ย ที่ถูกไปเล่นเดอะกอล์ฟวันนี้แม่งปวดหัวก็เดิมอีก อ่ะ นี่จะแฟลก เอาว่า work ก็ work จะ flag what the hell อ่ะอย่างนี้ ได้ไหม เออ ค่อยๆเลี้ยงก็ได้ ครบยังวะเนี่ย นี่ครบยังวะเนี่ยครบแล้วโอเค เดี๋ยวนะ ถ้าเราเอานี่ออกไปข้างนอก มันจำได้ตรงมันจะไม่ตรงที่มันต้องมีใช้ตัดหญ้าใช่ป่ะ ข้างนอกมีอะไรที่เราใช้ตัดหญ้าได้ไหมวะย้อนดิ คุ้นๆว่าเหมือนมีป่ะ <coughs> แบบไปไม่ได้เขาติดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ เฮ้ย shit shit เอ๊ะโอเค ผมจำได้ว่าข้างนอกมีอันหนึ่งที่ต้องเป็นได้ไอ้กดผิด อ่ะ ใช่ไหม คุ้นๆเหมือนกันว่ามี แบบเอ้นี่ตรงนี้ผ่านยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วแบบ ไม่ใช่ผมคิดเป็นคนเองป่ะ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว <coughs> โอ้ my god มีอีกไหม นี่ นี่ตักเกลี้ยงก็ยังไม่ได้อีกเหรอ <coughs> ตักเกลี้ยงยังไม่ยอมรับอีกเหรอวะ โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่ โอเคไม่ใช่แล้วล่ะ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่แล้วล่ะถ้างั้น ไปที่อื่น อึส ไม่ใช่ ครบยังเดี๋ยวครบแล้วดิ เออคนโลกทำไงวะเนี่ยไปต่อไม่ได้เนี่ย <coughs> มันต้องมีวิธีไปที่ดีกว่านี้ <coughs> โอเค โอ้โห กูไม่น่าเลยน่าจะใช้เลื่อยตัดนี่ก่อน เอาดิ ฮ่อ แล้วไปไงวะถ้างั้น เพราะถ้าไม่มีหญ้าไปทางนี้มันก็ไปทางนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าไปทางนี้มันก็จะติด แปลงร่างเป็น ธรรมดา แต่ลองทางนี้ดิ ถ้าเปิดทางได้เดี๋ยวจะมากดสวิตช์เลยได้ ฮ่อ ไม่ได้ว่ะ Interesting อันนี้ไม่ get ว่าทำไม นี่ไปอีกทางแล้ว ผมต้องหาทางกดปุ่มนี้ยังกดปุ่มนี้ไม่ได้ตอนนี้สุด เพราะนี่คือติดหญ้าเห็นป่ะ ติดหญ้า แล้วถ้าจะมีต้องมีหญ้าต้องใช้เป็นเลื่อยเลื่อยคือต้องอันนี้ ฮะ Interesting แต่ถ้ามานี่มันก็ไม่ใช่แล้วมันก็กลายเป็นขนมปังแล้ว หรือมันมีทางอื่นอีก ที่เราไม่สำรวจไม่ดี <coughs> นี่เลเวล4ไม่ใช่ละ ไม่นี่คือเลเวล4ไม่เกี่ยวละ เท่าที่นึกออกก็คือน่าจะสงสัยคือมีนี่แหละอันเดียวที่ว่าคืออะไรวะอย่างนี้อยู่อะ <coughs> ไอ้วูเนี่ย ไม่รู้คืออะไรวะ หรือถ้าเข้าด้วย หน้าตาที่เป็นนี่แล้วจะกลายเป็นนี่นั่นด้วยเปล่า ก็กลายเป็นลูกบอลธรรมดา เฮ้ แต่กดปุ่มนั้นไม่ได้นะ อ่ะไม่เป็นไรไปที่อื่นก่อน ไปดูเลเวล2ได้เป็นไง โอ้โห โอเค นี่กูเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นปูเนี่ย นี่เป็นปูเนี่ย อะไรวะเนี่ยถามจริง โอ้โห มี timer ด้วยว่ะ โอ้โหแม่งเดี๋ยวนะ <coughs> มันนอกจากมีพาต้องมี timer ด้วยว่ะ เกาะแม่งท่วมขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยติด บ้าบอจริงอ่ะ สุดท้ายแล้วก่อนไป กูต้องป้อนขนมปังให้พวกมึงหนึ่งนี่แหละ <coughs> โอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคก็ประมาณนี้วันนี้ ก็อย่างที่บอกวันนี้ไม่สบายมากเสียงก็ทุเรศ แล้วก็ ไม่อยู่สภาพที่เล่น Rockman ได้แน่ๆถ้าขนาดเนี้ย ก็เลยมาเล่นในนี้แทนนะครับ ก็ขอโทษด้วยวันนี้อาจจะมีคนตั้งตารอจะดูเล่น Rockman แต่ว่าไม่ได้จริงไม่ไหวจริงนะก็เล่นในนี้แทน ก็ขอบคุณคนที่รับชมนะครับถ้าไงเจออีกทีวันอาทิตย์จะพยายามหาให้ทันผมก็อยากจะเล่นให้มันจบๆไปอ่ะจะได้ นึกออกว่าวันอาทิตย์ Rockman ไอ้นั่นมาพอดี Rockman ไอ้เมกะกุม megaman เลเวล3มาพอดี อยากให้เล่นมันจบๆไปแล้วผมจะได้เล่นคริสต์ใหม่เลย เสียดายวันนี้ไม่เล่นไม่ได้ แต่ผมคิดว่าไม่ฝืนดีกว่านะประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปเรื่อยๆทุกแชร์นะครับถ้าไงเจออีกทีคราวหน้าตามที่ว่านะครับสวัสดีผมดูลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอไม่ลาก่อยนะ <laughs> ไม่ไหว <coughs>